ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว คุณผู้ชมผมเดินจากซอยสุขประเสริฐนะครับ เข้ามานิดนึงเนี่ยจะเป็นเวิ้งเล็กๆ ตรงนี้มีร้านร้านหนึ่งที่เขาขายอาหารเวียดนามมายาวนานแล้วนะครับ แล้วก็น่าสนใจด้วย มีที่จอดรถสะดวกสบายเลยครับ เข้ามานั่งทานกันได้ แถวนี้หลายคนอาจจะรู้จัก และหลายคนอาจจะไม่รู้จัก เขามีอาหารเวียดนามดีๆเยอะ เดี๋ยววันนี้เราลองไปดูนะครับว่าเวียดนามเหนือหรือว่าเวียดนามใต้
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลานเพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศ วันนี้สบายๆนะคุณผู้ชมครับ เราแวะเข้ามาร้านนี้นี่มาเจอคุณอุ้มนะฮะเจ้าของร้านสวัสดีครับเป็นรุ่นที่ไหนนะฮะ
สวัสดีครับ รุ่นที่3ครับ
รุ่นที่3ที่นี่เปิดมากี่ปีแล้ว
ประมาณ50ปีครับ
โหไม่ใช่ประมาณนะโอ้โหเลย50 ปีแล้วเหรอ
3รุ่นแล้วครับ
ร้านนี้ชื่อร้านว่า
จีรพรครับ
จีรพรนะครับ ก็ขายอาหารเวียดนาม
ครับผม ใช่ครับ
บรรพบุรุษเราคุณยายเป็นเวียดนามเนี่ย
ใช่มาจากเวียดนามครับ
อ๋อก็เลยมาขายอาหารเวียดนามแล้วร้านนี้จะมีเมนูแปลกๆหลายเมนูเลยที่คุณผู้ชมอาจจะฟังแล้วมันคืออะไรเอางี้เดี๋ยวผมถามเมนูเบสิกก่อนแหนมเนืองมีไหม
ครับ มีครับ
ชุดเท่าไหร่ฮะ
220ครับ
220 บาทเองนะครับน้ำจิ้มนี่เป็นไง
น้ำจิ้มจะมีข้าวเหนียวกับใส
อ๋อ
มี2อย่าง
เป็นยังไงคือข้าวเหนียวบดอยู่ในนั้น
เป็นข้าวเหนียวดำๆเนี่ยครับ
เป็นข้าวเหนียวดำ
ครับเป็นเต้าเจี้ยว
อ๋อทำจากข้าวเหนียวดำ
ใช่ครับ
อ๋ออยู่ในนั้นนี่หนึ่งอย่างและอีกอย่างหนึ่งคือ
ใช่ ก็เป็นน้ำจิ้มแบบเดียวกันแต่เป็นใส
เป็นใสๆ
สำหรับคนที่ไม่ชอบ
อ๋อถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบมีข้าวเหนียวปนก็เป็นแบบใส
อะไรหวานๆนิดนึงหรือข้าวเหนียว ใช่ครับ
อ๋อมีน้ำจิ้มให้เลือกสองแบบด้วย
ใช่ครับ
นี่ก็ไม่เหมือนคนอื่นแล้วนะ
ไม่เหมือนครับ
เพราะแหนมเนืองที่นี่ไม่เหมือนคนอื่นนะที่อื่นเขาจะเป็นน้ำจิ้มถั่วๆแล้วก็หวาน
เป็นสีดำๆเนาะอ่าครับ
หวานๆราดที่นี่ไม่ใช่
นั่นเป็นตับห่านอันนั้น
ที่นี่เป็นอะไรนะ
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มใสธรรมดาเลย
จิ้มใสธรรมดาเลยแต่จะเอาเป็นแบบข้าวเหนียวก็มี
ใช่ครับ มีครับก็คือเป็นสองถ้วยเลย
เป็นสองถ้วยมาให้เลย
ใช่ครับ
แล้วเครื่องเคียงล่ะแหนมเนืองจริงๆแล้วแหนมเนืองเป็นแบบเหมือนกันไหมที่กรุงเทพทานกัน
เครื่องเคียง ก็มีจากฝั่งอุดรด้วยเนาะ
ฝั่งอุดรก็จะดังอุดรหนองคายนะดังมากอยู่แล้ว
หนองคาย อ่า อันนั้นก็จะเป็นเครื่องเคียงใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน
อาจจะเพิ่มเติมแล้วแต่เขา
แล้วเรานี่เหมือนเขาไหมหรือไม่เหมือน
มีต่างบ้างครับ
อะไรบ้างครับที่ต่าง
เราจะมีสับปะรดแล้วก็กล้วยดิบ
อันนี้ไม่
กระเทียมพริกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไอ้กล้วยดิบยังพอเห็นมีสับปะรดด้วยเหรอ
มีครับ
อ๋อที่นี่มีสับปะรดด้วยคุณผู้ชมเป็นแหนมเนืองที่มีสับปะรดอะไรอย่างเมนูอื่นชื่อแปลกๆอย่างจาก้าคืออะไรฮะ
ใช่ ทอดมันครับ
อ๋อเป็นทอดมัน
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นทอดมันปลา
เป็นทอดมันปลาทำจากปลาอะไรฮะ
ใช่ครับผม ปลากายครับ
อ๋อปลากายเรียกจากาอ๋อแล้วมีชื่ออะไรแปลกๆฮะ
ก็จะมีอย่างปอเปี๊ยะสด
ปอพิสด
อาจจะเรียกหย่อยกวง
หยอยกวง
ครับเป็นปอเปี๊ยะสดกุ้งผสมหมู
อ๋อ มีชื่ออะไรฮะ
ถ้าเป็นปอเปี๊ยะสดหมูจะเป็น บี่กวง
มีกวง
บี่
บีกวงบีกวงนี่เป็นปอเปี๊ยะสดหมู
ครับผม ใช่ครับ
แล้วมีอะไรอีกฮะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
เดี๋ยวหลอดเรียกว่า
ของเราเรียกบันกวง
อ๋อบั่นกวน
ใช่ครับ
บั่นกวนอันนี้พอเคยได้ยินนะคุณผู้ชมบั่นกวนบั่นหอย
อ่า
แล้วเมนูอะไรที่แบบว่าเป็น signature เลยมาที่จีรพรแล้วต้องกินน่ะ
หลังๆถ้าเป็นใหม่ๆมาก็เป็นแหนมเนือง
แหนมเนือง
ทอดมัน
ทอดมันจากกาเนี่ยนะ
ใช่ครับจะมากินเยอะ
จากกานี่คนนั้น
แล้วคนมาก็จะมีถ้าแปลกออกไปก็จะมีบางคนก็แต่ชื่อมันไม่แปลกที่ก็แกงส้มกุ้งเนี่ยแหละแต่เป็นแกงส้มเวียดนาม
ฮะ อ๋อแกงส้มเวียดนาม
ใช่ครับผม
อ๋อมีแกงส้มกุ้งด้วย
ใช่
นี่ผมก็ไม่ค่อยเห็นนะลองแวะมาดูครับร้านนี้ชื่อว่า
จีรพรครับ
จีรพรขอบคุณคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่าเปิดสายหรือเช้าก็ทนรอไว้ จะปิดค่ำราตรีหรือบ่ายอยู่จังหวัดไหนตามไปแน่นอน
นี่ไงคุณผู้ชมนี่เป็นเมนูของร้านนี้นะจีรพรก็แบบเป็นแหนมเนืองที่ผมว่า หน้าตาไม่ค่อยเหมือนร้านอื่นนะคุณผู้ชมลองมากินดูได้แหนมเนืองเขาเนี่ยนะคุณผู้ชมเนี่ยเอาแป้งแช่รอก่อนเลย ฟับนะฮะผมแช่รอเลยอันแรกที่อยากชิมนี่จากานี่อันนี้เป็นทอดมันนะฮะทำจากปลานะแล้วร้านเนี่ยเป็นเขาเรียกร้านประจำของคนดังหลายคนนะ เขาก็มากินกันที่นี่นะฮะ ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยคุณผู้ชมมันกินควบได้กับเนี่ยบั่นหอยนะฮะเส้นหมี่กับหมูนะฮะแล้วก็แหนมเนืองเนี่ยอันนี้เป็นแบบใสคุณผู้ชมดูนะเป็นแบบใสเห็นไหมเขาจะมีถั่วเป็นใสๆอย่างเงี้ยแต่อันนี้ฮะ ที่บอกข้าวเหนียวเนี่ยอันนี้ผมไม่เคยกินนะ นี่ อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะบดละเอียดมาแล้วกินทอดมันยังไม่ต้องมีน้ำจิ้มคุณผู้ชมกินดูก่อนเลยนี่โอ้โหนี่ อันนี้จะเป็นแบบนี้เลยข้างนอกมันจะกรอบข้างในมันจะนุ่ม อร่อยอันนี้มันจะกรอบนอกข้างในมันจะนุ่มเป็นแบบหนุบหนับหนุบหนับโอ้นี่อร่อย ไม่ได้อวยนะ บั่นหอยดีกว่าบั่นหอยนะ เส้นหมี่ แล้วเขาจะกินกับหมูต้มเนี่ยแบบนี้นะ อันนี้ลองน้ำจิ้มแบบ ผมว่ามันต้องจะใส่กับน้ำจิ้มใสอ่ะ น่าจะพอดีนะ แล้วก็เติมพริกน้ำส้มตัดเปรี้ยวนิดนึง แบบนี้น่าจะอร่อย นี่บั่นหอย มิน่าเขาอยู่มา50 ปีอ่ะอร่อยไม่ต้องเชื่อผมลองมากินดู ลองมากินดูอ่ะตอนนี้แป้งผมนิ่มแล้วขออนุญาตใช้มือนะคุณผู้ชมนะ ก็หยิบเครื่องเคียงต่างๆ พริก แต่เนี่ยที่แปลกเนี่ยเขาจะมีสับปะรดด้วยเพราะว่ามันจะช่วยตัดแบบรสชาติแบบว่าเนี่ยใส่ลงไปแตงกวานะฮะเนี่ยประมาณนี้ หมูเนี่ยนะ แล้วก็วางอันนี้ คำเบลอเลยเนี่ย แล้วก็นี่ฮะน้ำจิ้มที่มีข้าวเหนียว แบบนี้เลย โห เอ้าไปแล้วนะ อร่อย อันนี้นะต่างจากแหนมเนืองที่เคยกินมาตัวมีข้าวเหนียวเนี่ยมันได้อรรถรสอีกแบบนึงนะคุณผู้ชม มันจะมีความหนุบหนับนัวๆนิดๆสลัดบ้างขอกินแบบว่ายังไม่ใส่น้ำจิ้มก่อนนะสลัดเนื้อลองชิมดูก่อน ก็หอมพริกไทยแต่เขาบอกว่าน่าจะให้ดีเนี่ยใส่ตัวนี้หน่อย ตัวน้ำจิ้มมันจะเปรี้ยวนะมันจะตัดแก้เลี่ยนของเนื้อเลยสุดท้ายเรามาปิดที่แกงส้มคุณผู้ชม มันดูไม่เป็นแกงส้มเลยข้างในมีสับปะรด มีมะเขือ เนี่ยนะ แล้วก็มีแบบกุ้งกับปลาเลือกได้อันนี้ผมเอาเป็นกุ้งนะ เฮ้ยผมว่าแกงส้มเวียดนามน่าจะอร่อยนะ ผมยังไม่กินเนี่ยผมเดาๆนะ มันน่าจะคล้ายๆต้มส้มบ้านเราไหม เจ้าของร้านบอกมันสวนทางกับหน้าตาเลยนะลองดู ตัวน้ำซุปมันจะมีความเค็ม ปลาแรมปลาแรมหอมๆแต่ว่าเมื่อคุณเคี้ยวไปแล้วอ่ะคำว่าส้มมันก็เหมือนคำว่าเปรี้ยวมันจะมีความเปรี้ยวจากมะเขือเทศหรือว่าสับปะรดเนี่ยไปตัด ตัวอื่นก็ดีมากๆลองดูนะครับร้านนี้จีรพรมีอาหารเวียดนามที่รสชาติไม่เหมือนใครครับ50 ปีแล้วนะคุณผู้ชมร้านนี้ไม่ธรรมดานะครับใครชอบอาหารเวียดนามลองแวะมาได้นะครับชื่อร้านว่า
จีรพรอาหารเวียดนามครับ
อยู่ตรงไหนครับ
สี่แยกสุทธิสารรัชดาครับ
เปิดกี่โมงครับ
เปิด 10 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่งครับ
มีวันหยุดไหม
วันหยุดวันจันทร์สัปดาห์ที่ 3 ของเดือน
แวะมาได้ครับวันนี้เราก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีผลิตภัณฑ์พริกแกงกระดกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศมอบให้ทางร้านไว้ใช้อีก1ชุดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตติดสติ๊กเกอร์ไว้หน่อย
ได้เลยครับ
ตี๋อ้วนชวนหิวร้านนี้ต้องเข้ามาลองครับ ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษ2ขวด159ส่งฟรีทั่วประเทศ ร้านเล่าเรื่องอร่อยวันนี้นะครับพื้นที่กว่า2ไร่ครับคุณผู้ชมจากบ้านของตัวเองนะครับเอามาทำเป็นร้านอาหารและที่สำคัญเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยไม่ใช่คนทำร้านอาหารมาก่อนนะครับเป็นสำนักงานบัญชีแต่ครั้งนี้มาทำร้านอาหารร่มรื่นบรรยากาศดีที่นี่เลยครับปัจจุบัน ร้านเล่าเรื่องอร่อย ก่อนจะให้เจ้าของร้านเล่าเรื่องของร้าน
ค่ะ
ยุคนี้ยุคประหยัดมีค่าบริการไหม
โอ้ไม่ได้คิดค่าเข้าเลยค่ะใช่ค่ะ
ไม่คิดด้วย โอ้โหคุณผู้ชมมีลูกนะพามาเลยอาหารที่เราขายเนี่ยเป็นประเภทไหนฮะ
ก็หลักๆจะเป็นอาหารไทยค่ะแล้วก็อาจจะมีแบบแซมๆพวกพาสต้าให้เด็กๆบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาก็จะมี
อืม
ที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีพวกข้าวตังหน้าตั้งอะค่ะ
อ่า อืมข้าวตังหน้าตั้ง
ซี่โครงหมูอบเมี่ยงปลากระพง
อ่า
เป็นฤดูกระท้อนค่ะ ลูกค้าค่อนข้างชอบมากตั้งแต่ปีที่แล้วที่เขาได้ทานกัน คือเขาบอกว่าไม่เหมือนที่ไหนเลย
ที่นี่มีกระท้อนทรงเครื่องด้วยนะคุณผู้ชมแต่ผมบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าร้านนี้เอาพูดกันตรงๆเลยจะมาคือต้องตั้งใจมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาแล้วครับคุณผู้ชมอาหารร้านปัจจุบันนะครับโอ้โหปัจจุบันทันด่วนมากแล้วต้องบอกเลยว่าอาหารทุกจานเนี่ยนะครับสวยงาม เขียวหวานปลากายเห็นบอกปลากายนี่ไม่ธรรมดานะ สั่งจากต่างจังหวัดมาเลยนี่ แล้วแกงได้ดีมากสีเหลืองทองแบบนี้เลยนะฮะ ขออนุญาตราดบนข้าวเลย ติดข้าวนิดหน่อยแบบนี้ชิมกันดูนะครับอาหารอันนี้หน้าตาสวยงามมาก อุ้ยข้าวตังนะฮะ นี่เลยแบบนี้เลย นี่อร่อยอ่ะหวานละมุนโอ้นี่ให้เด็กๆกินได้เลยนะซี่โครงฮะนี่ผมไล่จิ้มเลยนะคุณผู้ชมไล่จิ้มเลย ซี่โครงด้วย ถึงแม้ร้านจะอยู่ลึกหน่อยแต่ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะถ้าเข้ามา บางร้านนะทำเมี่ยงแต่ประดันน้ำออกเค็มนี่ไม่ได้นะฮะ เมี่ยงนั้นต้องออกหวาน ยังอยู่ในช่วงเดือนนี้ยังมีกระท้อนให้กินอยู่ กระท้อนทรงเครื่องฮะ ครบเลย สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าต่างจังหวัดสั่งทาง add ไลน์โปรพิเศษ2ขวด159ส่งฟรีทั่วประเทศ ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับวันนี้เรามีผู้โชคดี2ท่านนะเป็นสามีภรรยากันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับพี่
ผมชื่อโก้ครับ
พี่โก้กับพี่
พี่จิ๋มค่ะ
โก้มีอาชีพ
เป็นผู้จัดการคาแคร์ครับ
นี่ล้างรถอันนี้นะครับ
ทำขนมหวานค่ะ
ง่ายๆเลยสามีล้างรถภรรยาทำขนม
ใช่ค่ะ
<laughs> ดูจากคุณพวกเรา3คนแล้วคุณผู้ชมวันนี้ทีวี29นิ้วไม่พอแน่ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูครับว่าร้านนี้นะครับวันนี้เราอยู่ที่นี่เลยนี่นะครัวหัวเกาะนะครับเขาจะมีอะไรให้ทานบ้างเดี๋ยวไปติดตามนะครับ วันนี้นะครับเรา3คนนะครับมาร้านนี้ต้องบอกเลยบรรยากาศสุดๆเพราะว่า
อาหารดีค่ะ
วิวสวยครับ
สุดยอด เดี๋ยวนี้ผู้โชคดีของเรานะครับมาถึงร้านแอบดูเมนูก่อนเลยอยากกินเลยครับ
คอหมูย่างทอดเกลือค่ะ แล้วก็กระซิบนิดนึง ขอกุ้งเผาด้วยได้ไหมคะ
โอ้โหขอกุ้งเผาด้วยนี่อยากกินเลยครับ
ผมแอบดูปลากระพงพุงแตกครับ
ครับแล้วก็
แล้วก็ห่อหมกมะพร้าวอ่อน
โอ้โหได้เลยจัดให้
สวัสดีค่ะ แอนค่ะ เป็นเจ้าของร้านครัวหัวเกาะกินลมชมเลค่ะ ที่ร้านจะขายอาหารประเภท ไทยจีนอีสานซีฟู้ดค่ะ ทำเลของร้านของเรานะคะ จะอยู่ที่ริมน้ำปากอ่าวเจ้าพระยา ที่ร้านก็ยังเป็น1ใน14ร้านแนะนำของจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ยินดีต้อนรับผู้โชคดีจากรายการ ตี๋อ้วนชวนหิวค่ะ วันนี้ทางร้านจัดหนักจัดเต็มกับเมนูอาหารที่อร่อย ไว้ต้อนรับผู้โชคดีทั้งสองท่านนะคะ เมนูแรกเลยคือคอหมูทอดเกลือค่ะ คอหมูทอดเกลือของทางร้านจะเป็นคอหมูที่พิเศษเวลาทอดมาแล้วเนี่ยกรอบนอกนุ่มในและเนื้อหมูจะมีความจุยซี่ อีกเมนูหนึ่งที่แนะนำแล้วก็เป็น signature ของทางร้านเหมือนกันก็คือห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน จะมีกลิ่นอายของความเป็นใต้ เครื่องแกงของทางภาคใต้จังหวัดระนองค่ะ อีกเมนูหนึ่งที่มาแล้วต้องสั่งก็คือส้มตำถาดทะเลปูปลาร้าค่ะ เมนูอื่นนะคะจะมีกุ้งเผาตัวใหญ่ ปลากระพงพุงแตก ไข่เจียวปู หลนปู แล้วก็มีข้าวผัดทะเลรวมมิตร สุดท้ายก็คือทอดมันกุ้ง ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มาแวะตลาดปากน้ำมาเที่ยวหอชมเมืองหรือมาเที่ยวฟาร์มจระเข้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านครัวหัวเกาะกินลมชมเลนะคะ มาแวะเวียนมาชิมอาหารกับทางร้านได้ทุกวันนะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
เย
เย้
ฟังพี่แอนไปแล้วนะครับคุณผู้ชมว่างก็มาได้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังเลยที่นั่งตรงนี้นะคุณผู้ชมมองไปเนาะเราสามคน
ค่ะ
ครับ
จะเห็นอะไร
เรือครับ
เรือค่ะ
เรือคุณผู้ชมนะเรือสินค้าเรืออะไรวิวนะทะเล
เห็นวิวฝั่งทะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วลมโกกสบายตลอดเวลาเลยแล้วอาหารที่นี่เนี่ยเขามีเมนูดีๆเยอะมากอย่างที่อยากกินเลยนะฮะคอหมู
ค่ะ คอหมูค่ะยะทอดเกลือค่ะ
ทอดเกลือ นี่ของพี่อยากกินเลยนะ
ห่อหมกมะพร้าวอ่อนครับ
แล้วก็ปลากระพงพุงแตก
พอบงแตกใช่ครับ
แล้วนี่มีอย่างอื่นดูไข่เจียวนี่ฟูน่ากินทอดมันกุ้งโดยเฉพาะกุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำ
โอ้โห
ที่ request ไป <laughs>
request ไว้ด้วยคุณผู้ชมรู้ไหมว่าผู้โชคดีรายการเราเนี่ยสิ่งที่ทำเหมือนกันที่สุดคืออะไรรู้ไหมฮะ มารายการนี้แล้วอดข้าว
<laughs>
ไม่ยอมกินข้าวมาเพราะว่าจะมากินที่นี่เต็มที่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
หิวไหมพี่
หิวค่ะ <laughs>
หิวแล้ว
<laughs>
หิวแล้วอย่ารอช้าตอนนี้เราเอาใจหนุ่ม car care กับสาวเบเกอรี่กันเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ข้าวก่อนเลยข้าวก่อนนะฮะ
ค่ะ
ดูเหมือนว่า ทางพิธีกรเนี่ยกินแต่ข้าวไข่เจียวนะ โอ้ยอยากให้ผู้โชคดีกินเยอะๆเราก็กินแต่ข้าวไข่เจียว มันไม่น่าเชื่อนะว่าเราเป็นแฟนรายการกับรายการสักรายการหนึ่ง
ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆรายการนั้นก็พาเรามากินข้าวฟรี
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนแบบ มันไม่ค่อยมีใครทำเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ได้อวยรายการตัวเองนะคุณผู้ชมคือเป็นรายการเดียวที่พาคนทางบ้านได้มากินของอร่อย
ใช่ค่ะ
และถ้าคุณอยากกินฟรีแบบนี้ของจริงไหมฮะ
ของจริงครับ
ของจริงค่ะ
เขียนมาได้เลยครับทางแฟนเพจ Facebook ของเราแล้วก็ถ่ายรูปกับ World Gas มาด้วยไปดูกติกาครับว่าทำอย่างไรและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนคุณผู้ชมจะได้มาทานกันถูกนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มาดูกติกาเลย ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถัง World Gas ที่ร้านหรือที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหน World Gas จะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับรายการตี๋อ้วนชวนหิว สนับสนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas คุณผู้ชมครับมีเวลานะฮะมาพักผ่อนพาครอบครัวคนที่คุณรักมาได้เลยที่นี่บรรยากาศดีมากริมทะเลลมโกรกตลอดเวลาเลยอาหารก็ดีเจ้าของร้านก็น่ารักชื่อร้านว่า
ครัวหัวเกาะกินลมชมเลค่ะ
อยู่ตรงไหนครับพี่
อยู่ตลาดปากน้ำสมุทรปราการติดสำนักงานเจ้าท่าสมุทรปราการเลยค่ะ
ครับเปิดกี่โมงฮะ
เปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะ ทุกวันไม่หยุดเลยค่ะ
แวะมาได้นะครับวันนี้เรามีตุ๊กตาน้องเติมสุขนะครับมอบให้ทางร้านไปใช้1ตัวแล้วก็ยังมีผ้ากันเปื้อนจาก World Gas นะครับมอบโดย WP Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas แก๊สหมดอย่าลืมกดสั่ง World Gas สามารถสั่งที่ร้านแก๊สใกล้บ้านคุณนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ